งั้นเหมือนอะไรวะเหมือนไข่กบ
อ๋อน้ำไข่กบ สวัสดีท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง goojo สไตล์นะคลิปนี้เราจะมาเออลองกินน้ำที่รู้สึกว่าแปลกๆอยู่ในเออร้านสะดวกซื้อหรือเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราเนี่ยว่ามันมีหาเหวอะไรบ้างที่เราหามาก็จะมีอยู่ห้าน้ำก็ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ที่ตั้งอยู่ข้างหน้าตัวแรกอะที่ที่ได้มาก็จะเป็นตัวนี้นะ
มันดูแปลกๆ
เนี่ย นี่นะคือน้ำอะไรรู้สึกน่าจะเป็นมะนาวโซดานะ
อย่างที่สองที่หยิบคือ
ไม่รู้
คืออันนี้
แล้วก็อันที่สองอันเนี้ยรู้สึกว่าเออปลาแรมดีเหมือนกันคือเป็น
กระป๋อง
ไมโลกระป๋องอุ้ย เนี่ยถามว่าหันมองอะไรอ๋อไม่ต้องแปลกใจมอนิเตอร์อยู่ข้าง แพ็กเกจแปลกอยู่ แล้วก็อันนี้ อันนี้มันเป็นยี่ห้อเดียวกันนะเป็น
ออลซีซั่น
หรืออะไรอย่าง
ช่างมันนะคะ
เออปล่อยมันเถอะ เนี่ยได้มาเป็นสองอันนี้
สองรส
สองรสน่าจะเป็นรส mixed berry แล้วก็เป็นตัว
สับปะรด
สับปะรดมั้ง เป็นตัวนี้ เรียกมึงกูบอกกูเปิด beauty blogger ไหม <laughs> โอเค
ตัวสุดท้ายคือ
อันนี้คือแปลกสุดและ peak สุดคือชานมอะไรวะ brown sugar
จริงๆจะซื้อชาเขียวแต่แบบ
เออ ก็แบบเออเจอนี้พอดีก็มีอันนี้ด้วย ไปดูข้างล่างอ่ะมันมีเหมือนตัวไข่มุกด้วยนะเห็นปะ ดูดิ เนี่ยดูดิ เป็นตัวไข่มุกอ่ะ
ในตัวคือชอบกินชาไข่มุก
ลองชิมกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่คือนี่คือเก็บขอเก็บไว้ชิมเอาสุดท้ายว่าเป็นยังไง
อันนี้ไหม
อันนี้เหรอ
อืม
อ่ะอันนี้ก่อนนะทุกคนเอาเลยเอาก่อนอันนี้เป็นน่าจะเป็นเอ่อตัว lemon lime อะไรสักอย่าง เนี่ยนี่กูเหงาๆกูก็รีวิวไปทั่วตอนนี้ที่ผ่าน เราเปิดอยู่นะ โอ้
ซับซ่า
sour มะนาวแท้ true <laughs> มะนาวที่แท้ true ฉันก็เรียกแก้วขึ้นมาเอาเอาหลอดคนละอัน
เอาหลอด เฮ้ยหลอดนี้ก็ได้มั้ง
หลอดยาวใครกินก่อน
พี่โจ
กูอีกแล้วเหรอ ทำไมมันต้องเป็นกูอะ
สไปแหละหรือเปล่า
คล้ายๆแต่ไม่ใช่รสชาติมันจะเด่นกว่าสไปซ์อุ้ยหยด <laughs> อุ้ยหยด เป็นไง ก็อร่อยอยู่นะ
ก็อร่อย คล้ายๆสไปซ์แต่แบบ มะนาวมันจะขึ้นกว่า
อืมมันจะขึ้นกว่าก็อร่อยนะ
ก็อร่อย
ถือว่าผ่านผ่านผ่าน
สำหรับคนชอบกินแบบสไปซ์
อืม ต่อไปนะเอาตัวไหน ไมโลไมโลไมโลเอาไมโลหน่อยพี่หาไมโล
อร่อย
อ่ะ ไอ้
สวัสดีฮะ
ปัง ขอก่อนนะกูไหว้แหละ
ฝากไอจีด้วยฮะ
ในระหว่างที่เราถ่ายคลิปไปนะฮะ แล้วก็จะเจอเออตัวประหลาดหนึ่งตัวที่โผล่มาจากบ้านนู้นนะฮะ
สวัสดีจ้า
อะไรของมึงเนี่ย
คนมันเหงาอยากโดนเหล่าเข้ามา
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อ๋อ ได้ยินเสียงอะไรหลอดอยู่นู้น
เออ
ก็เลย จะเงยหน้ามาดูทำอะไรวะ
ขอแจมสักหน่อยว่างั้น
อ่าอยากแก้มซะหน่อย ไม่ได้ถ่ายนานแก
ก็จะเป็นตัว
ไมโล
ไมโลนะฮะจะเป็นตัวนี้เมื่อกี้ไอเขามาทักทายเฉยแล้วก็เป็นตัวนี้กัน กินไมโลกันนะฮะ
ก็ไมโลเหมือนกันแหละมั้ง
ไม่รู้อะเห็นมันเป็นกระป๋องอะฉันก็ไม่เคยเห็นปะ ขออนุญาตเขย่าก่อนนะฮะเรามาเปิดกระป๋องดูกัน
ดม
ข้างใน ก็ไมโลปะ
ใช่ ก็ไมโลธรรมดา
แล้วกูตื่นเต้นทำไมแล้วกูไปซื้อมาทำไม
เปลือง
เออ อ่ะเราจะมาชิมกันว่าเป็นยังไงนะ ไมโลแหละมึง มันคือไมโล
มันคือไมโลที่อยู่ในกระป๋อง
ใช่
ซื้อมาทำไมก็ไมโลปกติ
รู้สึกเป็นไงอร่อยนะอร่อย
ก็อร่อย ก็ก็คือไมโลอ่ะ
มันก็คือไมโลอ่ะเนี่ยกินไม่หมด
แค่เป็นกระป๋อง อ่ะดูดขวดเข้าไปด้วยต่อไปเลือกเลยค่ะ
เราไปจะเอาไหน
พี่จูเลือกดิ
แต่ในฉันบอกเลยว่าฉันจะเก็บอะไรไปอันสุดท้ายเพราะรู้รู้สึกว่ามันแบบน่าลองมาก
อ่ะเหลือสองอัน
อันนี้ดีกว่า
โอเค
อันนี้เป็นตัว อะไรสักอย่าง เราจะมาลองกัน
เขย่า
เขย่าก่อนแต่อันนี้น่าจะเป็นนมเปรี้ยวมั้งเนาะ
น่าจะนมเปรี้ยวเลย
เนื่องจากกินมันกินโซดาไปเมื่อกี้แล้วก็กินเออไมโลตามไปฉันเริ่มปวดขี้แล้ว <laughs> ข้างบนเป็นฝาอย่างงี้นะเป็นฝาฝาฟอย
เตรียมห้องน้ำเลย
ก็เจาะ ลองนั้นหนูดี
อืม
ลองกินอ่ะ เปรี้ยวใช้ได้ทุกคนกูรู้สึกว่ากู healthy ขึ้นมาเลยอ่ะอร่อยทุกคนอร่อย
มันอร่อยแบบเปรี้ยว
อร่อยปะ
ๆอร่อยอยู่
คืออร่อยนะ
มันก็ขนมเปรี้ยวธรรมดา
อืม
กินแบบผู้ดี
มันก็แบบพูดดีพูดดี
ฉุน
อีบ้าแล้วต่อไปวันนี้อ่ะงั้นกูเหลือสองอันใช่ป่ะนี่ที่เก็บไว้ท้ายก็มีอันนี้ละอันนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นรสสับปะรดมันจะเป็นอย่างนี้
สับปะรด
อืม
เปิดไงวะ
มันมีฝาข้างบนนี่ไง อ๋อเขาขันออก <laughs> กูก็เงินกูก็แบบคิดว่าดึงโบ้มาอ๋อเขาขันออกอ๋อฝางี้อ๋อคือแบบถ้าเกิดสมมติเรากินไม่หมดใช่ไหมแล้วก็ปิดฝาเนี่ยครับแกะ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 ฮัลโหล
ไม่ใช่แหละ
ไปเปิดตู้เซฟ นี่
แล้วฝาก็จะบินเข้าหน้า
อ่านี่เอา นี่ทุกคน ยีแก้วใหญ่มากเลยทุกคนใหญ่มากเลยนะ
สิบแปดบาท
เออ อ่ะจิ้มลงไปอ่ะ
ถือว่าถูกนะ
อันเนี้ยคือมันมีสองไซส์คือจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่อันนี้ไซส์สิบบาทอันนี้ไซส์สิบแปดบาท
สิบ สิบบาท ห่างกันแปดบาท
นี่กูเลือกไซส์ใหญ่ไม่ดีกว่าเหรอ ลองลองชิมนะ Recommend แนะนำเลยอร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยอยู่ดีอร่อย มันเป็นรสสับปะรดหนูดี
อืม
ไม่ใช่สับปะรดนะ
แต่ไปเลยอยู่ในวัด ก็อร่อย
ก็อร่อยนะได้เลยอ่ะ
แต่เป็นคนที่ไม่กินสับปะรด
ก็ก็แดกสับปะรดไปก่อนชั่วโมงเนี้ย อันเนี้ยคือถ้าเกิดเรากินไม่หมดใช่ไหมเราก็มีฝา ไว้ปิดได้
ฝาปิด มันจะไม่หก
มันจะไม่หกเชื่อว่าเป็นน้ำที่กูไม่เคยกินอ่ะเออเชื่อยัง <laughs> คือเปิดเปิดไม่เป็นเลย
อืม
ต่อไปคือสิ่งที่พวกเราสองคนรอคอยอันนี้ก็จะเป็นเออ brown sugar ทุกคนเป็นแบบว่า
ชานมไข่มุก
ในนมไข่มุกอะไรข้างบนก็จะเป็นน้ำแบบนี้ จะเป็นตัวน้ำแล้วข้างล่างก็จะเป็นแบบ เป็นแบบว่า ไข่มุกหรือบุน่าจะเป็นบุมั้งเนาะ
อืม
บุไม่ออก <laughs> อุ้ยเสียงฟินมากก็เหมือนคราวที่แล้วที่รีวิวไอ้ไอ้ขนมแปลกๆอ่ะเออที่เป็นแบบขนม brown sugar เออนี่ก็ชอบอันนี้ก็ชอบลองชิมน้ำก่อน
แต่
<laughs> อะไรของกูก่อน
ชวน
เป็นคนที่ love อะไรที่เกี่ยวกับ brown sugar มากเนี่ย อืม
หูแดงแล้วนะ
อันนี้หัวไม่เกี่ยว อร่อย
อร่อย
เอออร่อยนะอร่อยเลยแหละสามห้าบาทยอมแล้วข้างล่างมันเป็นแบบ เป็นตัวบุอ่ะมันคล้ายบุเนาะ นี่นี่ได้บุแล้วเดี๋ยวจะ เปิดกล้องนี้ให้ดูนะ เนี่ยทุกคนบุเป็นอย่างเงี้ยอร่อยมาก เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่อร่อยจริง ดูดิมันเป็นเม็ดแบบเนี้ย แต่ว่ายอม ยอมจริง
อร่อยจริง
อร่อยอันนี้เหมือนลูกออส <laughs>
ไข่อะไรวะไข่กบ
ชอบอะไรไม่สดสารระดับเนี้ย
ชอบอันนี้
อันนี้เหรอ
อืม
อะไรอีก
แล้วก็อันนี้
ไหนอีกงานหนึ่งอีกอันดับหนึ่ง
ชอบ
ใช่ไหม
สับปะรด
สับปะรดเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่
ส่วนพี่ชอบอันนี้เว้ยอันเนี้ยที่หนึ่งในดวงใจ
ที่หนึ่งเลย
เออแล้วก็อันนี้ คอมเมนต์เลยและคอมเมนต์เลยจริงๆแนะนำ อันนี้เอาไป <laughs> แล้วก็อันเนี้ยเออให้อันนี้ส่วนบีให้อันนี้ใช่ป่ะ
ใช่
เออ
เป็นคนละกระบอก
แต่นี้ก็อร่อยนะก็อร่อย
อันนี้อร่อย
แต่คือไม่ได้หมายความว่ายี่ห้ออื่นไม่อร่อยอร่อยทุกยี่ห้อแหละ
แต่แต่แค่แบบชอบที่สุด
อืม เออใช่ประมาณนั้นถ้าเกิดใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
subscribe ให้พวกเรากูโจสไตล์ด้วยนะแล้วก็ฝากเพจ Facebook ด้วยนะแล้วก็ไปเข้าไปติดตามกันได้เนาะลาไปก่อนนะบาย